เดี๋ยว
เดี๋ยวตอนที่ ค่ะ อันนี้รายการ ทู ดี วันติดใจตอนที่สองนะคะ ตอนไปบางทรายนั่นเองนะคะ
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวแม่เอาให้ แม่คุย
ค่ะ เอาลูกชิ้นนะคะ
อุ้ยไม่ต้องลง
กำลังซื้อลูกชิ้นกันอยู่ต้องรอนานนะคะ
ไม่ต้องอยากใส่มันเอาไม่ได้หรอกเดี๋ยว มันยังดิบอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่
ใจใจ
เขาทอดให้ก่อน
น้องไก่ออกมาเดี๋ยวมันน้ำมันกระเด็น
แป๊บหนึ่ง
แม่เขาทอดให้ก่อนเดี๋ยว
ตรงนู้นมันจะเป็นตรงนั้นนะคะ
ให้แม่อุ้มทำไมล่ะ ป้าอุ้มให้
เราอยากไปมากเลยนะคะ แต่ไม่รู้จะได้ไปหรือเปล่านะคะ
อุ้มให้ก็ไม่เอา
เจ๊จ๋ายรอลูกชิ้นแป๊บหนึ่งนะคะอ้าวจิ้มจิ้มกล้องซะแล้วจิ้มกล้อง จิ้มกล้อง
ยิ้มหวานเนี่ยยิ้มหวานเนี่ย
เด็กดื้อจิ้มกล้องแล้วเด็กดื้อเอ้ยถ่ายเอาหอมกันเลยอ้าวหอมไม่ได้หอมไม่ได้หวงหวงหวง
นี่มานี่มานี่มา เห็นไหม ใช่ใช่ หมาตัวไหนวะ
หวง
เอ๋จ้าเอ๋
ไอ้แม่
หมา
จ๋าจ๋า หอม
แก่จ้า
หอมหอมหอม
ไอ้แก่แก่จ้าเอ้ย
หอมหอม
ไอ้จ๋าย ไอ้จ๋าย หอมหน่อยดิ
ใช่
อื
อื
ม
มหมันไส้ มามาให้ป้าอุ้มมาแม่แม่ปวดแขนเนี่ยปวดแขน ป้าอุ้มนะ
ไอ้ไปเลย
น้องไก่จิ้มไหม
นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้เดี๋ยวเอาให้
เดี๋ยวแป๊บนึง
น้องไก่ไม่ต้องถ่ายแล้วลูกไม่ต้องถ่ายแล้ว
นะคะ
เห็นว่าแม่
โอ้ลู สำหรับวันนี้รายการ ทู ดี วันใจใจก็จบเพียงแค่นี้นะคะ เมื่อกี้ไม่ได้บอกลานะคะ พอดีว่าให้ถ่ายรูปบ๊ายบาย